วันนี้เราอยู่ที่บ้านพรุกำตำบลบ้านซ่องนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ นอกจากจะมีวิวทิวทัศน์มีธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะคะ เรายังพบว่ามีต้นบอนช้างลากเนี่ยขึ้นอยู่ตามถนนริมถนนนะสองข้างทางเต็มไปหมดเลยค่ะ จะพูดได้ว่าเป็นถนนสายบอนช้างลากเลยก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายไปให้ดูเรื่อยๆค่ะ เป็นบอนช้างลากเขียวนะคะ แต่ละต้นนี้มีใบที่มีความกว้างความสูงเยอะมากเลยค่ะ ก็ข้ามมาดูริมถนนฝั่งนี้อีกนะคะ มีเหมือนกันค่ะ มีเยอะเหมือนกันค่ะ ตลอดทางเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ จะเห็นได้ว่ามีต้นเล็กๆด้วยนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ มียาวไปยันโน้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อนะคะ นี่ค่ะ ริมเสาไฟฟ้าเขามีนะคะ ดูต้นแต่ละต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ที่ต้นไม่ใหญ่มากนี่คาดว่าเขาน่าจะตัดหญ้าอยู่เรื่อยๆ แล้วทำให้ต้นไม่ไม่สูงมาก แต่ว่าอายุเขาน่าน่าจะเยอะแล้วค่ะหัวที่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเขามีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งหลังจากนั้นก็ขยายออกมาเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เลยดูเยอะมากเลยค่ะ เป็นหัวย่อยต่างๆที่งอกออกมานะคะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เราจะขับรถแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมันมันมันมีพื้นที่ที่ยาวมาก ไกลมากเดินกันไม่ไหวอะค่ะ เห็นไหมคะสองเห็นไหมข้างขวานี่จะเต็มนะคะ ข้างซ้ายก็มีบ้างประปรายค่ะนี่เห็นคะดูนะคะ ยาวค่ะ พื้นที่เต็มพื้นที่เลยนะคะ มันเป็นทุ่งเลยนะคะ เรียกว่าอ่าสองข้างทางนะคะ จะเต็มไปด้วยบอนช้างลากนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ เต็มเลยนะคะ ในสวนนะคะนี้จะยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ไปด้านหลังสวนยางไม่รู้ว่ายาวไปขนาดไหนนะคะ แต่เห็นได้ว่าบอนช้างลากงอกไปเต็มเลยค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ส่วนข้างทางนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายตรงนี้ไปอีกนิดนึงนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะนี่ขนาดมีรอยเขามาขุดเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีรอยขุดบอนช้างลากไปเลยนะคะ แต่ยังเห็นแบบมีมากอยู่อะค่ะ เป็นตั้งชื่อเหมือนได้ว่า เรียกว่าถนนสายบอนช้างลากได้เลยนะคะ ที่เนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ มองไปนะคะร่องรอยการขุดขึ้นมานะคะ ดูค่ะ แล้วปีหน้าก็จะมีต้นงอกมาอีกเต็มเลยค่ะ ดูนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยนะคะ เป็นทุ่งหลังจากที่เราถ่ายบอนช้างลากเขียวไปเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลานะคะ หลายๆท่านก็บอกมาว่าบอนนี้เขาจะมีชื่ออีกหลากหลายนะคะ นอกจากเป็นบอนช้างลาก บอนเขียว บอนห้วย ตูนเขียวนะคะ บางคนเขาเรียกว่าบอนบ้าหวี บอน สารพัดบอนนะคะ ชื่อนี้เยอะมากเลยนะ บางคนก็มาอัปเดตให้ฟัง เหมือนจะมีบอนช้างลากเนี่ยตลอดเส้นที่เราขับมาเลยนะคะ เดี๋ยวขากลับนะคะ เราจะขับไปเรื่อยๆ ดูว่ามันยาวไปถึงไหนค่ะ อันนี้เราตั้งกล้องหน้ารถแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าข้างทางยังมีต้นเล็กต้นน้อยยาวไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนว่าระยะทางของตรงนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยบอนช้างลากค่ะ พอเรามาเรื่อยๆนะคะ ถนนที่เชื่อมกันตรง พรุกำ ตรงหมู่บ้านพรุกำแล้วก็ข้ามมาถนนสายหมอสังนะคะ เกือบจะถึงบ้านคลองหินแพงค่ะ ก็เต็มไปด้วยต้นช้างลากอีกเหมือนกันค่ะ นี่เรามาถึงบ้านคลองหินแพงแล้วนะคะ ที่นี่จะมี ต้นบอนช้างลากเยอะมากเลยค่ะ ทีนี้มีทั้งต้นเขียวแล้วก็ต้นดำนะคะ ตรงนี้นะคะ มีทั้งเขียวทั้งดำปนกันเลยค่ะ นี่ดำนะคะ ต้นเขียวค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ดูริมถนนนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้สวยจริงๆค่ะ แล้วก็ต้นใหญ่มากๆด้วยค่ะ แต่ละก้านนะคะ ก้านใหญ่แล้วก็ใบก็ใหญ่มากๆด้วยค่ะ สวยมากค่ะใบนั่นนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้ค่ะ สวยที่สุดใหญ่ที่สุดล่ะ ที่เห็นมาค่ะ